รูปร่างของไขควง ทำไมถึงต้องสั่งตัวนี้เพิ่ม วันนี้เรามา unbox ไขควงตัวนี้กันนี่ สั่งมาเป็นเซตหย่อ นี่เลย เรามา unbox สินค้ากันก่อน เอาอ๋อ นี่ไง ได้มาแล้ว ดอกไขควง ดอกไทเทเนียมกับดอกไดมอนด์ แถมลูกอมด้วย ต่อมา นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะห่อกันทีหลัง ว้าวมาแล้ว โอ้ตัวนี้ห่ออย่างดีมากเลย ใบกำกับภาษี อือหือ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดเออครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันทีหลัง นี่ นี่ สวยจัด สวยจัดนี่คือสินค้าที่สั่งมาทั้งหมดในรอบนี้ ทาราง อือหือ อย่างสวยเลย เดี๋ยวเริ่ม อันนี้เป็นของ stanley ทั้งหมดเลยนะ อือหือ นี่ นี่เลย โอ้โห รูปอย่างแจ่ม ทำไมถึงต้องสั่งตัวนี้เพิ่ม เพราะว่าตัวนี้มันจะให้มาแค่ พี เอช หนึ่ง แล้วก็สองนะ มันไม่มี พี เอช สาม เรามาเริ่มอันแรก ตัวนี้เป็น พี เอช ศูนย์ พี เอช ย่อมาจากฟิลิปนะ เป็นไขควงฟิลิป ประเทศไทยจะใช้เป็นที่นิยมใช้ในประเทศไทยนะ หัวฟิลิป นี่ นี่คือนี่ไง พี เอช หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ พี เอช ศูนย์ ส่วนตัวนี้เป็น พี เอช สาม ก็นิยมอีกแล้วนะในไทย นิยมที่สุดใน Honda Wave Honda Huawei ไม่มี พี เอช สาม ใช้เนี่ย ว้าวุ่นเลย จับถนัดมือมาก ดอกอย่างใหญ่ เออ ข้างหลังมันก็มีบอกด้วยนะ บอกด้วย ขนาดเท่าไหร่ พี เอช สาม หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนี่ อย่างละเอียด สวยมากเดี๋ยวให้ดู นี่ ข้างหน้าจะเป็นสกรีน ข้างหลังจะเป็นปั๊มนะ แล้วก้นมันก็มีบอกอยู่ เนี่ยก็เป็นควงแบนควงแฉกอย่างเงี้ย เหมือนกันนะ เหมือนกันทุกอัน นี่ อันนี้เป็น พี เอช สอง เนี่ยจะบอกตรงนี้ด้วย เห็นหรือเปล่า อืม ไม่เห็น มันจะบอกตรงนี้มีการปั๊มเข้าไปตรงนี้ด้วย และตัวนี้เป็น เป็นไขควงแบนตัวเล็ก โอ้อันนี้ได้ใช้บ่อยแน่ตัวเล็กอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น พี เอช หนึ่ง พี เอช หนึ่ง ฟิลิป ฟิลิปหนึ่งนั่นเอง นี่ นี่ แต่ลายมันไม่เหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้กับตัวนี้เห็นไหม ข้างหลังก็ปั๊มเหมือนกัน แต่ว่ายังไงดี สวด สวดทรง รูปทรง อ่า รูปทรงไม่เหมือนกันมาทีนี้ อันนี้เป็นแกะตัวที่เราแกะล่าสุด โอ้ไม่เหมือนกันอีกแล้วนะ นี่ อันนี้จะเป็นแบบกลมๆ ตัวนี้ใหญ่ถนัดมือนะ เหมาะมือมากเลยตัวนี้ กับตัวนี้ โอ้ท้ายก็เป็นเหมือนกันนะ อ่า นี่ อันนี้เป็นสกรีน อันนี้เป็นปั๊ม ปั๊มร่อง สวยจับถนัดมือมาก ที่สั่งมาจะไม่มีตัวไหนที่เป็นตัวก๊อกแกรกเลยสักอัน อันนี้เป็นที่มีให้ เป็น พี เอช หมดเลยนะ Philips พี เอช ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็โอเคนะ ได้ใช้แน่ ฝั่งเนี้ย นี่สามารถใส่ ดอกที่มันมาให้ในชุดเนี่ย ได้สบาย ใส่แล้วก็ขัน อือหือสวย เนี่ยชอบตัวนี้ที่สุดเลย เนี่ยเข้าซอกเวฟนะขันแบต ขันแบต พี เอช สาม ก็ขันชุดสี ถ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ ถูกขันแบตสบายเลยเนี่ย ร้อยสิบ ไอ นะไม่ใช่หนึ่งสองห้า ถ้าเป็นหนึ่งสองห้าเนี่ย แบบนี้เลยไขควงยาวก็ได้ แต่ร้อยสิบ ไอ มัน ไขควงยาวเข้าไม่ถึง ต้องเน้นเล็กๆ เดี๋ยวออกมาก่อน อันนี้ก็เปลี่ยนหัวได้สลับหัว ตอนแรกที่สั่งมานึกว่ามันจะแทงเข้าไปได้ ได้ลึกนะ แต่ที่ไหนได้มันดันเข้าแค่นี้ เข้าได้แค่นิดเดียว เนี่ยสุดแล้ว คือเป็นไขควงยาว ผมรู้ว่ามันจะใส่เข้ามาได้ลึกอย่างเงี้ย เสียดายผิดหวัง ผิดหวังนะเนี่ย นี่ พี เอช สาม ร้อยห้าสิบ มิล เอาไว้ขันชุดสีเนาะ ชุดสีเว็บ แล้วขันอะ ตะกร้าหน้า สบายเลย ใหญ่ด้วย แล้วดูปลายดอก อันนี้เป็นเคลือบนะ เคลือบคาร์บอน เพิ่มความแข็ง นี่ พี เอช หนึ่ง ตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ย นี่เป็น พี เอช ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนี่คือ ขันได้หมดทุกน็อตแล้วนะ ทั่วประเทศไทย อันนี้จะเป็นแบบว่า อันนี้ขันเข้า ขันออก แล้วก็ปรับตรงกลางปุ๊บ ปรับตรงกลางเป็นไขควงธรรมดา ผมชอบมากเลยนะ ไขควงเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่ดอก พี เอช สาม ของ DeWalt คือของ DeWalt นะ จะหา พี เอช สาม ยากมาก อ้าว กล้องมองไม่เห็น ไม่เป็นไร จะมีของ DeWalt จะมีเป็น เป็นแบบก๊อกแก๊กซะส่วนใหญ่นะ เหมือนกันนะ ปรับได้สามโหมด มีโหมด โหมดขันออก รูปร่างสวยจับ จับถนัดมือด้วยนะ แบบว่ามันใหญ่ นี่สามโหมดเหมือนกันเนี่ยขันออกขันเข้า ก็ปรับตรงกลางก็เป็นไขควงธรรมดา อันนี้ก็ขันเข้า เนี่ย ก็จะมีแบบนี้เป็นไขควงปลายบล็อก เนี่ยปลายบล็อก ก็สามารถใส่ลูกบล็อกได้นะ ลูกบล็อกหนึ่งทับสี่ใส่ได้สบายเลย หรือเราจะใส่แบบนี้ เราก็สามารถใส่หัว หัวเป็นดอกไขควงทั่วไปได้ แต่ต้องเป็นใส่หัวสั้นอาจจะเหมาะ แต่แบบนี้ใส่เป็นลูกบล็อกน่ะเหมาะกว่าผมว่า ดอกไขควงนี้เป็นดอกของ Vercel พี เอช สาม ผมเน้น พี เอช สาม เพราะว่าได้ใช้บ่อยบ่อยมากเลย ว่าเราซ่อมรถเนาะ เราไม่ใช่งานแบบช่างไม้ หรือว่าซ่อมหลังคาหรือติดตั้งอะไรพวกนี้เราเป็นแบบซ่อมรถ นี่เดี๋ยวให้ดูดอกไขควงผม นี่ ส่วนใหญ่ก็ พี เอช สาม ทั้งนั้นเนี่ย นี่ พี เอช สาม ทั้งชุด แล้วของ DeWalt ก็ ก็บอกเหมือนกันนะ เนี่ยก้นมันก็บอกเป็น แต่ไม่บอกเบอร์นะ บอกแค่ว่า ไขควงแฉกหรือไขควงแบน อันนี้ใช้งานหนักไปหน่อย บอกแค่แฉกกับแบนนะ ไม่ได้บอกถึงขนาดว่าเป็น พี เอช เท่าไหร่ เนี่ยจะบอกแบบนี้ ใช้งานบ่อยผมชอบใช้ มันจับถนัดมือมาก แบบนี้อันนี้จะเป็นโคบอลต์แล้วก็เคลือบนิกเกิล ทำให้ทนทานเป็นพิเศษ ตัวนี้เป็นดอกเคลือบไทเทเนียม เนี่ย ค่าความแข็ง นี่นี่เป็นแบรนด์ ค่าความแข็งจะอยู่ที่ หกสิบ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบสาม นะ หกสิบสาม แล้วตัวนี้จะเป็น นี่เคลือบไดมอนด์ เคลือบ เคลือบเพชรนั่นเอง ดอกไขควงเคลือบเพชร คือมันจะเคลือบมาแค่ปลายมันนะ ถ้าแบบเคลือบมาทั้งตัวเนี่ย ราคาแบบ น่าจะซื้อไม่ได้ น่าจะซื้อไม่ไหว เคลือบไปแค่ปลายก็ ก็พอแล้วเนาะ พอแก่การใช้งาน เคลือบเพชรนี่จะทำให้แข็งแล้วก็สากขึ้นด้วยนะ แน่นมาก สวย ไทเทเนียมก็สวย นี่ ว้าว ดอกไทเทเนียมกับดอกหัวเพชร อือหือ สวยนะ สวยมากนะแบบเนี้ย เนี่ยมันมีร่องอย่างเงี้ย ว่าผมชอบเลย แบบนี้แบบมีร่องเนี่ยสวย แต่ตัวนี้ไม่มีเสียดาย ดูสิว่ามันใช้ได้หรือเปล่ากับแบบนี้ โอ้มีแม่เหล็กด้วย โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะ เออถ้าแบบนี้ก็ได้ โอ้แบบนี้ยิ่งขันถนัดเลยอย่างเงี้ย แล้วหัวเล็กๆและด้ามจับเยอะๆเนี่ยเพิ่มหน้าสัมผัสในการสร้างแรงหมุน เพิ่มแรงบิดเนาะ ตรงนี้เนาะเข้าไปเบาะเข้าไปในเบาะของเวฟร้อยสิบไอแล้วก็ขัน ขันแบตเตอรี่เนี่ย โหตัวเนี้ย ตัวนี้เลยนะใช้ขันแบตเตอรี่แนะนำเลย ใช้ขันแบตแบตเวฟรถใหม่ๆไม่เคยแกะเนี่ย ต้องใช้แบบนี้ ถ้าไขควงแบบอันนี้หน้าสัมผัสน้อยเนาะ หน้าสัมผัสน้อย อาจจะจับแบบเนี่ยช่วงปลายๆเนี่ยอาจจะมี หลุดบ้าง แต่ถ้าแบบนี้โอ้โห แน่นมือเต็มแบบเต็มมือ แล้วขันมันลงได้เนาะลงไปใต้เบาะเราขัน สบาย ออกแรงได้เยอะ ทำให้โอกาสที่หัวน็อตจะรูดน้อยลงด้วย แต่คลิปนี้ไม่ได้มาขันอะไรให้ดูนะ แค่ให้ดูแบบรูปร่างรูปร่างของไขควงสำหรับใครที่จะสั่งมาซื้อนะ ให้ดูในคลิปนี้แหละดูรูปร่างมันไว้ว่ารูปร่างมันเป็นแบบไหนเนี่ย ท้ายมันอีกด้านเป็นยังไง เนี่ยแล้วปลายมันเป็นยังไงเนี่ย ให้ดูแล้วตัวที่ใส่ดอกตัวเล็กเป็นยังไง แล้วตัวนี้ ตัวนี้เอามาใส่ดอกสั้นๆอย่างเงี้ยแต่พอใส่แบบนี้ได้นะ โอ้ยชอบแล้วแจ๋วแล้วแบบเนี้ย แจ๋วแจ๋วเหมาะมือมาก เดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ไปเก็บกัน เดี๋ยวไปชมที่เก็บกันเลย ม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ